การแข่งขันบาสเกตบอลในเขตกวางซีดึงดูดแฟนบอลทางกีฬาและมนต์เสน่ห์ทางวัฒนธรรม เมื่อเร็วๆนี้การแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลในเขตชนบทปี สองพันยี่สิบห้า ได้เปิดฉาก ซึ่งดึงดูดแฟนคลับที่ได้ชื่นชอบกีฬาในเขตชนบทจำนวนมากรวมตัวกันที่เมืองเหอชือ ซึ่งเป็นเมืองเล็กทางตอนใต้ของเขตปกครองตนเองชนชาติจ้วงกวางซี ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ การแข่งขันบาสเกตบอลในเขตชนบทหรือที่เรียกว่าฉุน บี เอ ได้รับความนิยมจากทั่วประเทศจีนอย่างรวดเร็ว ซึ่งเกิดขึ้นจากความรักที่แท้จริงของกีฬาของพวกเขา จนถึงปัจจุบันยังคงได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง โดยมีทีมจากทั่วประเทศจีนจำนวน สามสิบแปด ทีมเข้าร่วมชิงชัยในระหว่างการแข่งขันเป็นเวลากว่า ห้าสิบ วัน ซึ่งทำให้แฟนบอลตื่นเต้นอย่างมาก ก่อนจัดการแข่งขันและช่วงเวลาพักครึ่ง ประชาชนท้องถิ่นร่วมกันร้องเพลงและเต้นรำอย่างสนุกสนาน และได้สร้างสีสันให้กับการแข่งขันครั้งนี้ ก็เพื่อให้กำลังใจนักกีฬาและปลุกเร้าความรู้สึกผู้ร่วมชม ให้เกิดความรู้สึกประทับใจ